กดทำแม่ไรนะ กดทำแม่แช่นะ <laughs> ซอยแขวนเนี่ยทำไม
ตำซั่วขนมจีนไหลบัวกุ้งสดพี่น้อง ช่วงนี้ต้องกินไหลบัวเยอะๆ ไปเมืองนอกเราบ่ได้กินได้บ่มีได้ไหลบัว บาเล่น <laughs> มาแซ่บๆแล้วกันพี่น้องมา
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ตำซั่วขนมจีนนะครับพี่น้องใส่ไหลบัวใส่กุ้งสดพี่น้อง ผักเครื่องเคียงกับอะญะสินคือเก่าครับผักสะระแหน่ครับมัน ผักไอ้ ทอดยอดเอาบ่แม่นอ่ะผักทอดยอดอ่ะถึกแล้วภาษาไทยเขาเอิ้นกันหรือว่าผักบุ้งนั่นแหละพี่น้องผักบุ้งหน้าสลัดบักแตงกวา หมูอ้วนบ่ได้กินน้ำพี่น้องหมูอ้วนอันนั่งกินสุกี้อยู่ตรงนี้หมูอ้วนไม่ชอบขนมจีนนะพี่น้องเด้อข่อยก็เลยกินผู้เดียวมากินผู้เดียวก็แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง กดทำแม่ไรนะ กดทำแม่แช่นะ <laughs> ซอยแขวนเนี่ยทำไม แซ่บแซ่บ ขนมเส้นอันเส้นน้อยๆพี่น้อง แซ่บ ตำซั่วไหลบัวกุ้งสดพี่น้อง เป็นคลิปส่งท้าย ก่อนสิบินไปบาเลน ก่อนสิบินไปบาเลนบ่เป็นบาเลน <laughs> บาเลน ตกภาษาเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่ภาษาเลยก็บ่พี่น้อง บาเลนว่าซั่นนะ บอกภาษาบ้านเฮาเดี๋ยวพี่น้อง ภาษาเลยบ่ค่อยได้เว้า ส่วนมากภาษาอีสาน ก็เลยติด ว่าภาษาอีสาน ไม่ได้ว่าภาษาเลย แต่ก็บ่เคยลืมเด้อ ภาษาบ้านเจ้าของ บางทีก็ว่ากับ เอื้อยเจ้าของ เอื้อยเจ้าของส่วนมากก็สิเว้าไทยจังซี่นะ <laughs> มันบ่ถนัด จากบ้านมาโดน ครับแซ่บ คลิปก้อนนี่เป็นตำมัน ไหลบัวกุ้งสด ของอันบ่เบิด ก็เลยอันคลิปที่เราตามไลน์พูด คลิปนี้เหลือก็ได้มาสั่วขนมจีนพี่น้องแซ่บ เสียดายของ ครับ สะระแหน่งาม ม่วนซ่าพี่น้อง หมูอ้วน สำลัก หมูอ้วนสำลักผู้ใหญ่บ้าน สำลักผู้ใหญ่บ้านจ้ะ ครับ ใส่อันสตออีสาน เบิดกระถินพี่น้อง แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้อง ปุ่นไปแล้ว เยี่ยม <laughs> อิ่ม ขอโทษขออภัย แซ่บ นัว กินจนเหื่อแตกเหื่อแตก เอา คลิปนี้กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์และทุกการติดตาม ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใช้หลายๆครับ คลิปนี้เป็นคลิป กินคลิปสุดท้ายเด้อก่อนบิน เดี๋ยวจะไปกินอยู่บาเรนต่อพี่น้อง <laughs> ว่าสิกินอหย่างแหน่คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปแล้วครับ พี่น้องสวัสดีครับ